อยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ครับ ขักใจไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหน
ไปเลย
จะไปได้วะรอ
ก็ไปซื้อของนานด้วยประเด็น
เหมือนจะจัดปาร์ตี้กันในรถอะเห็นน้องถือของ
ไอ้เฮียแม่งซื้ออะไรขนาดนั้นไหนเฮียไม่ถามพวกกูสักคำไอ้เฮียขับมอเตอร์ไซค์มาไอ้สัตว์ โอ้ไม่เบื่อแพ้ ร้อนจริง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อเมซอนที่ไหนนะ
ไม่รู้ กูไม่รู้
เราอยู่จันทร์ยัง
น่าจะอยู่จานแล้วมั้ง
ใช่เปล่า
น่าจะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อเมซอนนะคะแวะพักและอีกประมาณ41นาทีเราก็จะถึง ที่หมาย นะคะวันนี้ไปไหนกันเนี่ยมึงบอกท่านผู้ดูยัง
ไม่บอกอะไรเฮียกูแม่งเขาคิชกูฏนะ มันเรียกว่าเขาคิชกูฏ
ขึ้นเขาคิชกูฏกัน
แต่ประเด็นคืออะไรแบบว่า ล่าสุด มันบอกกูว่าเลยว่า ทำใจนะวันนี้ถ้ามีพายุเข้าขึ้นไม่ได้นะเว้ย
ใช่เขาบอกจันทบุรีฝนตกตลอดปี
ใช่
แรงศรัทธา
มันดวง
ต้องอวยพรแล้ว
ตอนนี้ขอไปพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมตัดภาพไปที่ภูเขาเลย เรากำลังวิ่งเข้าหาพายุนะคะตอนนี้
แม่งกองซ้อนกอง
ดูดิ
ครับค่าเข้าเรียนคนละ20 บาทนะครับ
5 คนค่ะ
พี่ครับรบกวนสแกนคิว
สแกนนะครับเป็นสแกนคนเดียวก็พอครับพี่
ข้างบนนี้ตกยังฮะ
นะฮะ
ข้างบนนี้ตกยังครับ
ยังครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มไม่รอดแล้วพวกกู
ว้าว ลมแรงด้วยในประเด็น มาครับหมดแล้วมาหมด
มึงยังเปล่ามึงเด็กเฮีย นั่งท่านี้นั่งท่าหัวติดออกมาติดตัวมาเราตีกัน
โอ้เย่
เพราะว่านี่มันนาที
สุดยอดเลยพี่แม่งไอดอลกูเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ตรง จุดจอดรถที่พร้อมต้องขึ้นเดินแล้วนะทุกคน เราพร้อมที่จะลุยต่อแล้ว Let's go
เริ่มก้าวไม่ขึ้นเลย
ไป
อุ้ยข้างบนเป็นที่นั่ง
ไปข้างบน
ไปมึง สี่ขาปะ
มันก็อะไร
เอออยาก
ไม่เอากับกูดิ
ก็ถอด
ตอนนี้มันเอาหมดทุกอย่าง
ก็เดินพอคนมาก็ดึง
มา ก็ หนึ่งที่หน้าพาฟ้องให้ฟ้องอะไรวะ
มา2 ปีแล้วเนี่ย
ไหวไหมต้อมเอาเป้ไหมเขาแบกไหม
ไหวแม่มันก็มึงก็
มันไม่มีน้ำเอามามันใจ
ยาดมไหมเพื่อน
ไม่ต้องหน้ามืดกูแค่ต้องการพักหายใจ
ได้ไปเรื่อยๆ3 เจ้าพักก็ได้
เหนื่อยก็พัก ยากเหรอวะ
ลงทีเช้าเนี่ยหรอ
เหนื่อยก็พักไง ไปทางอย่างกัน
จะได้ไม่ต้องเอาเปรียบหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันนะ
ตกใจ
คอนเทนต์กับเพื่อนกู โอ้โหเหี้ยเจ็บ ถูกนะ แม่มัน
เพื่ออินเสิร์ตที่เยอะขึ้น
เออ
ที่ยังให้เราเก็บแป้งสี อ่า
แรงเกิน โอ้ ลงไล่เลย
ซ้ายหรือขวา
ขวา ซ้ายดีขวาโคตรดีไปซ้ายดิชีวิตคนเราเว้ยวันหนึ่งมันต้องเดินทางยังลำบากเว้ยไป มีละครั้งอีกแล้วอ่ะ ไม่สุดเลย ไม่สุดเลย ไอ้ยาเงาตัวเอง ไม่พอดีโลไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย ก็ใน สมัยที่ผมทำสงครามครับ
หยุดค่ะ
ไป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 เดินไปเดินไปเดินไปลุยลุยลุย
นะ
let's go
มึงเลิกทำสงครามได้แล้วค่ะ แต่ชีวิตสู้กลับ ตอนนี้ยังไม่มีคน
อันนี้ต้องให้ กล้องช่วย stabilize นะ
ทุกคน โอ้โห ผ้าแดงมึงนี่แม่ง
อย่าพูด อย่าคิด
คิดอะไรบอกว่าไกล
อยู่นิ่งไม่ต้องพูด <laughs> เงียบไว้
เขาบอกว่าไกล
เงียบไว้
นะสมัยที่ผมทำนะ
ยังทำของข้ามอีกเหรอ
ไม่ทำแล้ว
มาแล้ว ไม่พูด
ว่าจะกลับบ้านนะให้ไม่ฟังเรื่องราวของกูหน่อยเหรอ
ไปแล้วไม่เอาแล้วไป
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
ลุย
น่าจะเป็นแบบทางลงแล้วก็ลงไปเลยเนาะ
ไม่มึงมาผ้าแดงมึงต้องภูเขาขนาดนี้เหรอวะ เดี๋ยวก็รู้มึงอะ
เราถึง ผ้าแดงแล้วนะ นี่คือจุดสูงสุดแล้ว
ณตอนนี้เราก็อยู่ณจุดที่ไกลที่สุดของเขาคิชกุฏแล้วครับนั่นคือผ้าแดง มันไม่มีไปไกลกว่านี้แล้วนี่คือที่ที่สูงสุดที่พิชิตนะจากเขาคิชกุฏ